สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับTOYOTA REVO นะครับ Prerunner ออโต้ นะครับ นี่แวะมา flushing นะครับ ระยะ120,000นะครับ นี่ครับ อันนี้น้ำมันเก่านะครับค่อนข้างจะ เริ่มเป็นสีชาแล้วนะครับ อันนี้น้ำมันใหม่ครับ แดง เนี่ยแดงๆเนี่ยครับ flushing 8 ลิตรนะครับ ใช้โมตุล ATF 6 นะครับ ครับ ระหว่าง flush เราก็จะใส่เกียร์ไปด้วยนะครับ ไล่พวกน้ำมันเกียร์ออกมาจาก ในลูกท้อเกียร์นะครับ นี่เลย อันนี้ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว นี่ครับ ใกล้จะครบ8 ลิตรแล้วนะครับ ถ้าครบ เครื่องจะตัดออโต้เลยนะครับ เครื่องของเราเป็นเครื่องระบบออโต้นะครับเนี่ยครับตัดแล้วครับ ครับเราสามารถดับเครื่องยนต์ได้เลยครับ โอเคถ้าสนใจก็แวะมา flushing ได้นะครับ รับรองเกียร์ท่านจะเหมือนรถใหม่ๆเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ